แย่กว่านี้แล้วค่ะ
ขอเชิญขอเชิญขอเชิญอะไรนะ ผู้ป้อนกิตติกิตติมศักดิ์นะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวขนมขนมมันจะมีเปลือกกันหนึ่งนะพลาสติกอะ
ฮะ
เอาออกแล้วเอาออกแล้ว
ออกยัง
เปลือกค่ะ
ออกได้เหรอ
บ้าเหรอ
เฮ้ยให้คนนี้เขาป้อนดิเขาจะได้มีกำลังใจ
เออนี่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 
อ๋อไม่เอาแล้ว
แต่
แล้วจะทำยังไงกับพลาสติกที่อยู่ข้างในอ๋อพอแล้วเถอะ
เอาออกแล้วพลาสติกเอาออกแล้ว
แต่งแต่งแต่งจานแต่งออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เห็นไหมความ
โอ้ รักรักรัก
ใช่ รัก
คุณคะ
อยากจะช่วยพี่เหรอ
ถ้าฉันทานหมดนี่คุณจะแต่งงานกับดิฉันไหมคะ
อยากจะช่วยนะครับพี่แล้ว อยากจะช่วยครับแล้ว ครับผมครับ
เมื่อเอาพลาสติกออกยังอ่ะ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วพี่
เชฟเชฟวันครับ
ออกแล้วออกแล้วนี่นี่
เชฟวันครับส่วนผสมอะไรบ้างครับบอกอีกทีครับ
ครับผม
จำไม่ได้
เมนูนะครับชื่อว่าปลาดิบที่เหลือไว้กับไส้หอยเชลล์ทะลุรักนะครับซึ่งทะลุรักเป็นลาวาช็อกโกแลตนะครับ
โอ้โห
ตรงส่วนนี้นะครับลาวาเนี่ยจะมีเป็นเกล็ดเรียกว่าแมกมาซึ่งถือว่าเป็นพริก
โอ้โห
พริกที่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นเองทะลักออกมานะครับ
อือหือสุดยอดครับ
รวมกันไว้ที่ชื่อว่า ปลาดิบหอยเชลล์ไส้ทะลุรัก
ปลาดิบที่เหลือไว้
ใช่ครับผม
เหลือไว้เหลือไว้ทำไม
กินค่ะกินเลยค่ะ
มันกินได้จริงๆเหรอวะ
กินได้
กินได้สิครับ
ก็เลยเดี๋ยวพาไปโรงพยาบาล
ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ
ไม่ลองนึกดิว่าเรากินทีละอย่างแล้วมันก็ไปรวมในท้องเหมือนกัน
ใช่
ไม่เป็นไรครับ
แต่อันนี้คือมันรวมกันทีเดียวเลย
ลองไหมคะ
ใกล้สุดนี่โรงพยาบาลตำรวจครับ
<laughs> ใช่ครับ
เฮ้ยมันแบบ
เฮ้ยอย่าไปมองดิอย่าไปมอง
เมนูน้ำใหญ่เหี้ยเท่านี้ไหมวะ โอ้ยตายแล้วอ่ะ
ปลาดิบทะลุลักนะครับผม
อ่า
เอาเลยครับ
มือสั่นอะ
โรงพยาบาลมีสามที่ใกล้เลยวันนี้
Happy birthday to you.
การแต่งเติมนะ
เออ
สุดยอด เอาเลย
ปลาดิบทะลุรัก
ฉันว่าอร่อยนะ
เย้
ยินดีด้วย